การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่า EURO สองพันสิบหก นะครับที่จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนหน้าทำให้มีเสียงเรียกร้องจากภาคประชาชนครับให้รัฐบาลตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการพนันครับหลังจากที่พบเยาวชนอายุเพียงเจ็ดขวบเข้าถึงการพนันและมีเยาวชนเล่นพนันบอลกว่า แปดแสน คนครับ เครือข่ายรณรงค์หยุดพนันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์สะท้อนถึงสถานการณ์ปัญหาที่เยาวชนและประชาชนเข้าถึงการพนันบอลจากข้อมูลศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันพบเยาวชนไทยเล่นการพนันอายุน้อยที่สุด เจ็ด ปี กลุ่มที่เล่นพนันมากที่สุดอยู่ในกลุ่มอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี ซึ่งมีกว่า แปดแสน คน โดยนิยมเล่นพนันทายผลฟุตบอลเฉลี่ยเดือนละ แปด คู่ วงเงินเล่นพนันเฉลี่ยคู่ละ หกร้อยยี่สิบแปด บาท หรือประมาณกว่า ห้าพัน บาทต่อเดือน ซึ่งในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาพบว่ามีผู้เล่นพนันทายผลฟุตบอลกว่า สอง ล้านคน รวมวงเงินพนันเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ขณะที่พนันออนไลน์ยังเป็นอีกช่องทางที่เข้าถึงได้ง่ายและควบคุมยาก เครือข่ายรณรงค์หยุดพนันจึงเรียกร้องให้รัฐบาลประกาศควบคุมพนันเป็นวาระแห่งชาติ พร้อมทั้งเสนอให้ตั้งคณะทำงานบูรณาการป้องกันและแก้ปัญหาการพนันในช่วงการแข่งขันฟุตบอล EURO สองพันสิบหก ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้
เราพบว่าการประกาศนโยบายอย่างชัดเจนของของหัวหน้าคณะรัฐบาลเนี่ยจะเป็นตัวที่ส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อหน่วยงานทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าท่านนายกนะครับได้เห็นตัวสถานการณ์ล่าสุดที่ทางศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันสำรวจมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าสถานการณ์ของการพนันฟุตบอลเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายมากพอสมควรนะครับ ถ้าหลังจากท่านนายกประกาศแล้วเนี่ยนะครับเราก็หวังว่าเรื่องของความจริงจังของภาคปฏิบัติทั้งหลายนะครับเรื่องของเอ่อทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามแล้วก็อาจจะด้วยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยทำให้เรื่องของแหล่งเล่นพนันฟุตบอลเนี่ยมันเข้าถึงยากขึ้นนะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้การเล่นพนันก็จะลดน้อยลงนะครับ
เครือข่ายรณรงค์หยุดพนันยังเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ตัวแทนภาคประชาสังคมมีส่วนร่วมบริหารจัดการกองทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อพัฒนาสังคมให้มีความโปร่งใสพร้อมทั้งรณรงค์แก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องรวมถึงเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการพนันให้ครอบคลุม